เจ้าสวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งภาพบรรยากาศเพิ่นสูตรสักอนิจจาที่บ้านโพนดีคือ สูตรธาตุ ของพ่อยะทานเพิ่นเนาะ ก็คือเฮาสิเก็บภาพบรรยากาศ อยู่แถวทุ่งนาผู้ใดย่างตอนนี้ย่างเข้าไปอยู่ ก็เลยมาเปิดคลิปอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเป็นจังไดเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปเบิ่ง
อันนี้ในห้อย
เอ้าข่าวมา โดยพระอาจารย์อ่างคำเพิ่นนำหน้าพาทาง
อาจารย์ที่ทน
เดี๋ยวพวกเราฮอดแล้วฮอดถาดเลยเนาะ
เนี่ยแอง
ฮอดถาดแล้ว
กินได้ก็น้อยเป็นนะ
บ่ คือสิถาดนี่แหละ เขาเฮาเฮากะ เข้ามา เบิ่งแคมน้อง แหละพระนี่มาสิอีก เออ พุ่น พุ่น อันนี้กับกำลังมาเนาะ ทางยาทาน เพิ่น รถมาบ่ได้เพิ่นก็ย่างยากในช่วงนี้ นั่นก็ยาทานอ่อน อันนี้ยาทานเพิ่นเนาะ เด้มาฮอดแล้วเนาะตอนนี้ฮอดสถานที่แล้ว ก็คือ เอาถ้าเตรียมความพร้อมมาพร้อม เนาะ คือของ เราใหญ่ มัน คือเพิ่นมาบรรยากาศ ตอนเช้ายามทุ่งนาเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นมาสูตร มนต์หลายองค์อยู่เลยมีแต่ยาฐานโอ้องค์คังๆเลย อืม พอเนี่ยพอแจ้ง เนี่ยพอเพิ่นมาฮอดเลย โอ้ ถือ เอ็ม ดี สาม มาตลอดเนาะ
คอมนะฮะ
โอ้คอมบ่นี่
ตัวนี้มันเป็นหยังเพราะว่ามันมีธรรมะอันดีอันนี้
โอ้ในนั่นบอกเขาหน่อยโอ้
เฮ็ดอะไร
โดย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  ธรรมะได้นี่เนาะธรรมะถือติดตัวโอ้
ฟังธรรมะจะบ่เสียใจ
มันเว้านำผู้บ่ธรรมะมันให้
เอ อ
ไม่ใช่ที่จะเว้าว่าคนนำ
ขน้อยธรรมโมนะ
อ้าวพอเดี๋ยวไปคุณเพิ่นมาแล้วนี่สารอ่อน อ๋อ เดี๋ยว กำลังมา เพราะว่าเพิ่นไปมายากเนาะ อืม ตอนนี้ไต่ถูกไต่เทียน เพื่อขอบ นี่แหละ ถาดผู้มีพระคุณก็คือถาดพ่อถาดแม่ ผู้เฮาอยู่เบื้องหลัง ที่จะเกิดมา ใน ถือว่าใน เทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าเฮา มา <coughs> ขอบุญขอคุณก็คือได้นึกถึงคุณงามความดี ที่เราเคยสร้าง ที่เพิ่นได้เคย เฮ็ดเฮาเฮาก็ใส่ เป็นอุทิศ สูตรสักอนิจจาเพื่อให้เป็น บุญเป็นกุศล ผู้ที่ได้ มนต์ครูบาอาจารย์ ญาฐานญาครู มาจาก ที่ทั้งสี่ ตอนนี้ไต่ธูปไต่เทียน เพื่อขอบ นี่แหละ ถาดผู้มีพระคุณก็คือถาดพ่อถาดแม่ ผู้เฮาอยู่เบื้องหลัง ที่จะเกิดมา ใน ถือว่าในเทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าเฮา มา <coughs> ขอบุญขอคุณก็คือได้นึกถึงคุณงามความดี ที่เฮาเคยสร้าง ที่เพิ่นได้เคย เฮ็ดเฮาเฮาก็ใส่ เป็นอุทิศ สูตรสักอนิจจาเพื่อให้เป็น บุญเป็นกุศล ผู้ที่ได้ มนต์ครูบาอาจารย์ ญาฐานญาครู มาจาก ที่ทั้งสี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังสูตร สักอนิจจา
สังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสัมโมสุขวานิจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสัมโมสุขวานิจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสัมโมสุโข อธิเสสาติสุโธอเปตวิญญาโนนิ
นี่บรรดาลูกหลาน เพิ่นได้มาร่วม อนุโมทนาบุญ ก็คือ การสวด
กล่าวคำถวายนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะ
เอาให้ท่านถวาย
อ่าตอนนี้
ให้มาครับเอา
เออตอนนี้
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
อืม
ภะคะวะโต อะระ วินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก อภิวาทนา ทาชิเมอากาชิเมยติเมตาจักจามิปิตนาตาปินาตสะ กามานุสลังนายิลุญญังวสุโกอัญญวัญญาปริเทวนานาตาเปตานามัทญาเอวติทันติยตโยอายัญจะโคตากินาตินาสังฆมิสุปฏิติตา อายสถานะสุปกัมปติสุญญติธัมโมจายังมิตติโตเวทนาโวชาจักตาอุลลาปลัญจกิกุณมานุปตินาโนเมหิปุญญังปัสสุตานาปกันติ นี่ก็ดีอยู่สุดลายเขาอยากลืมคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าเฮ็ดชำเฮาได้แต่ละปีนี่คันชัยชนะภูเขาให้เฮ็ดบ่ว่าจะเป็นญาทานก็เฮ็ดได้ บ่แม่นว่าแต่พอออกญาทานก็เฮ็ดได้ได้บุญ ชูคนชูเฮ็ดได้พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าก็บ่จริงพระพุทธเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าออกพระออกก็ต้องเฮ็ดให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเฮ็ดให้พระออกอยู่นำกันได้ ไม่ได้ว่าจังไงบ่คักปานใดแล้วญาทานได้ขี้หา
<laughs>
ผมมันจะอยู่ได้
เออ
แม่นบ่
ธรรมะอยู่ที่ใจเพิ่นว่า
คนแต่ละยะเขาเอาเข้าแต่ก่อนเขาเอิ้นว่าโชเวียตเนาะหลังจากโชเวียตล่มละลายเขาว่ารัสเซีย
อืม
ไม่ช่าง ไฟมันตาก
อ๋อ แน่นอนนะดิมันเกจิ
คนเลยเจ้าอะไร
อืม อ่าถือว่าจบไปด้วยดี ในการ สูดอะนิดจา อ่าสูตรธาตุเนาะ
กดรับอยู่ กดรับอยู่
เอา อืม น้อยนี่ มาเลย
เจอจะใหญ่กับโมเมนต์
อืม
โอ้ลูกเด็กคนละชาติ
เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวมาให้ถามเนี่ย จักปีละเจ้านะ ฮะ
จะควบแล้ว
จักปีละ
จัก
อ้าบ่ ฮอดบ่ห้าปี
เจ้าจักเจ็ดโลได้
บ่ ฮอดบ่
จะควบ
ฮอดแล้วเนาะสำนี่เนาะ อืมอ้าว
ว้าว
นี่นี่นี่
เออกูจะให้โอ้เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย
อืม
เอาไม่แยง โอ้ย
โอ้ คือกินอิ่มแต่ว่า
เออ มันก็โพโลเฮ็ดใส่ชุมยาได้นี่
อืม